พลังงานจากประตูสิงโตอยู่ที่นี่แล้ว ตอนนี้ ติดต่อสื่อสารกับมนุษย์ต่างดาว สภาอาร์คทูเรียนมิติที่ 9 ถ่ายทอดโดยแดเนียล สแครนตัน สวัสดี เราคือสภาอาร์คทูเรียน เรายินดีที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณทุกคน เรารอคอยที่จะเห็นว่ามนุษยชาติทำอะไรกับพลังงานจากประตูสิงโตเหล่านี้ เพราะเรารู้ว่าพวกคุณหลายคนสนใจกับการติดต่อกับมนุษย์ต่างดาว ในฐานะปัจเจกบุคคลมาก เราเข้าใจด้วยว่ามีหลายวิธีที่จะให้คุณได้สัมผัสประสบการณ์การติดต่อครั้งแรก แดเนียลมีเรื่องราวของตัวเองว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับเขาครั้งแรกได้อย่างไร และบางทีพวกคุณหลายคนอาจเคยได้ยินเรื่องราวนั้นมาแล้ว มีประสบการณ์บางอย่างที่คุณสามารถมีกับมนุษย์ต่างดาว เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการติดต่อแบบพบหน้า ซึ่งเรารู้ว่าพวกคุณทุกคนปรารถนา ด้วยพลังงานจากประตูสิงโต คุณสามารถเปิดพอร์ทัลส่วนตัวของคุณ และรับการสื่อสารทางจิต และโทรจิตได้มากขึ้น คุณสามารถเข้าสู่สถานการณ์ถ่ายทอดได้ง่ายขึ้น คุณสามารถรับความรัก และการดาวน์โหลด การเปิดใช้งาน และการอัปเกรดจากทีมกาแล็กซี่ของคุณเองได้มากขึ้น คุณสามารถเริ่มแสดงออกในแบบที่คุณไม่เคยแสดงออกมาก่อน เช่น ผ่านการแสดงออกทางศิลปะ ผ่านดนตรี เพลง การเต้นรำ มีหลายวิธีมากมายที่พลังงานของกาแล็กซี่สามารถไหลมาหาคุณและผ่านตัวคุณได้ และเราขอแนะนำให้คุณลองนึกถึงวิธีการทั้งหมดเหล่านี้ โดยคำนึงถึงสิ่งที่คุณต้องการสำหรับประสบการณ์การติดต่อ โปรดจำไว้ว่าการพบเห็น UFO หรือการพบเห็น UAP ก็เป็นประสบการณ์การติดต่อประเภทหนึ่งเช่นกัน และยานอวกาศเหล่านั้นบนท้องฟ้าจะรู้เมื่อคุณมองดูพวกเขา Being หรือสิ่งมีชีวิตบนยานอวกาศเหล่านั้นกำลังบันทึกการตอบสนองของคุณต่อพวกเขาเช่นกัน Being หรือสิ่งมีชีวิตทั้งหมดกำลังพิจารณาความพร้อมของมนุษยชาติในการติดต่อในฐานะกลุ่มในขณะนี้ และพวกเขายังบันทึกความพร้อมของคุณในฐานะปัจเจกบุคคลสำหรับประสบการณ์การติดต่ออีกด้วย และหากคุณกำลังคิดอย่างมีเหตุผล และมีเหตุผลเกี่ยวกับการเผชิญหน้าทางกายภาพของคุณ และสงสัยว่ายานจะลงจอดได้อย่างไร เมื่อมีพื้นที่ว่างรอบตัวคุณ ให้ตัวคุณละทิ้งความคิดเหล่านั้นไป Being หรือสิ่งมีชีวิตนอกโลก สามารถใช้พอร์ทัลเหล่านี้ เพื่อมาหาคุณในร่างกายได้ และไม่จำเป็นต้องลงจอดด้วยยานอวกาศ พวกเขามีเทคโนโลยีมากมายที่จะช่วยให้ติดต่อกับคุณได้ และพวกคุณหลายคนก็เคยอยู่บนเรือยานมาแล้ว เคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งที่คุณสามารถนำมาใช้ เพื่อสร้างประสบการณ์ การสัมผัสที่คุณจำได้ ก็คือการดูว่า คุณสามารถจำประสบการณ์ การสัมผัสที่คุณเคยมีแล้ว แต่ลืมไปแล้วได้หรือไม่ จงจำไว้ว่าพลังงานจำนวนมากที่คุณสัมผัสได้ในช่วงเวลาแห่งการสัมผัสจะมากเกินไปสำหรับร่างกาย และหรือจิตใจ และนั่นคือสาเหตุของการลืม ไม่ใช่เพราะพวกเขาไม่ต้องการให้คุณจำ และไม่ใช่เพราะหน่วยงานของรัฐบาลบังคับให้คุณลืมเช่นกัน แต่เมื่อคุณพร้อมแล้ว คุณจะได้รับประสบการณ์การติดต่อจากพวกเขาเอง และพลังงานจากประตูสิงโตเหล่านี้กำลังช่วยเร่งกระบวนการนั้น ให้คุณเข้าหาพวกเขา รู้สึกถึงพวกเขา และสัมผัสประสบการณ์ที่คุณต้องการสัมผัสกับเพื่อนต่างดาวนอกโลกของคุณ พวกเราคือสภาอาร์คทูเรียน และเรารู้สึกสนุกกับการเชื่อมต่อกับคุณ